เรียกว่ากลายเป็นประเด็นร้อนแรงที่สังคมให้ความสนใจอย่างมากหลัง บิววราพร ยูทูบเบอร์ อินฟลูเอนเซอร์ที่มีคนติดตามเกือบหนึ่งล้านคนกลับติดตม.เกาหลี สำนักงานตรวจคนเข้าเมือง ส่งเข้าห้องเย็นให้นอนหนาวทั้งคืนสุดท้ายถูกส่งกลับประเทศด้วยสภาพน้ำตานอง ทั้งที่จะเดินทางเข้าประเทศเกาหลีใต้มาแล้วเกือบสิบครั้ง จนทำให้เกิดการตั้งคำถามถึงการทำงานของเจ้าหน้าที่ว่ามีมาตรการในการคัดกรองเข้าประเทศอย่างไรมีการเลือกปฏิบัติหรือไม่ อ่านเพิ่มเติม บิววราพร ติดตม.เกาหลีชาวเน็ตจวกเลือกปฏิบัติเฉพาะคนไทย อย่างไรก็ตามนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ดาราบุคคลมีชื่อเสียงของประเทศไทยติดตม.เกาหลีใต้ เพราะก่อนหน้านี้นักแสดงคนดังหลายคนก็ถูกเชิญตัวเข้าห้องเย็นมาแล้ว ดังนี้ หนึ่ง นุ่นวรนุช ภิรมย์ภักดี ย้อนกลับไปในปี หกสิบ นางเอกแถวหน้าของเมืองไทย ได้โพสต์ข้อความผ่านทวิตเตอร์ส่วนตัว ระบายว่า คุณวรนุช คุณคือผู้โชคดีคนไทยคนแรกที่ได้รับการเชื้อเชิญเข้าห้องเย็นที่ตม.เกาหลี พร้อมระบุว่าเป็นครั้งที่สองแล้วที่เคยเข้า โดยถูกเจ้าหน้าที่เรียกไปตรวจสอบประวัติอย่างละเอียด ด้วยการยิงคำถามว่าที่เปลี่ยนนามสกุลเพราะแต่งงานใช่หรือไม่ มากับครอบครัวหรือเปล่าและจะอยู่เกาหลีกี่วัน ซึ่งเธอก็ตอบไปตามปกติ สอง ดีเจนุ้ยธนวัฒน์ประสิทธิ์สมพร ดีเจและพิธีกรสายฮาที่ได้ร่วมงานกับศิลปินเกาหลีบ่อยๆก็เป็นอีกคนที่ไม่รอดซึ่งเจ้าตัวเล่าว่าเมื่อเดินทางไปถึงก็เริ่มสแกนนิ้วเปิดหน้าจังหวะนั้นเองที่ถูกเจ้าหน้าที่เชิญเข้าห้องเย็นทันทีโดยไม่ถามอะไรสักคำแต่เจ้าตัวได้อธิบายเพิ่มเติมว่าในตอนนั้นใช้พาสปอร์ตใหม่จึงไม่มีข้อมูลการเดินทางไปประเทศอื่นๆเจ้าหน้าที่ก็อาจจะสงสัยได้ว่ามาทำอะไรที่นี่ สาม มิลลิดนุภา คณาธีรกุล ในปี หกห้า แรปเปอร์สาวมากความสามารถอย่าง มิลลิ เอ็ม ไอ แอล แอล ไอ ก็เจอปัญหานี้เช่นกัน ทำให้ชวดขึ้นคอนเสิร์ตใหญ่ในเทศกาลดนตรีฮิปฮอป Hip Hop Playa Festival ที่เกาหลีใต้ ถึงแม้จะมีรายชื่ออย่างเป็นทางการจากเจ้าภาพที่จัดงาน โดยทางต้นสังกัด วาย ยู พี พี ได้ระบุว่าการแสดงคอนเสิร์ตของมิลลิต้องถูกยกเลิกไปก่อนเนื่องจากปัญหาวีซ่าที่ทำให้ศิลปินและทีมงานไม่สามารถเดินทางเข้าประเทศเกาหลีใต้ งานนี้หลายคนพากันวิพากษ์วิจารณ์กันสนั่นว่าเกิดอะไรขึ้น เพราะสาวมิลลิก็ลัดฟ้าไปโชว์มาแล้วหลายประเทศทั่วโลก อีกทั้งยังรู้สึกเสียดายที่จะไม่ได้เห็นโชว์ Create Create ของเธอบนเวที สี่ ฮั่นเดอะสตาร์หรือฮั่นอิสริยะภัทรมานพเจ้าตัวได้โพสต์ข้อความระบายความในใจผ่านทางทวิตเตอร์ถึงการทำงานของตม.เกาหลี ซึ่งขณะนั้นหนุ่มฮั่นตั้งใจไปเที่ยว พร้อมได้เล่าว่าเข้าใจสถานการณ์ที่เป็นอยู่ แต่การตัดสินคนบางทีมาตรฐานสากลมันก็ควรมีในบริการด้วย พูดด้วยก็ไม่พูดด้วย เดินหนีทำเหมือนเราเป็นวิญญาณมารยาทควรมีเพราะไม่ได้ขอมาฟรีก่อนจะตบท้ายด้วยวลีสั้นๆ ตม.เกาหลีดีๆ ห้า เกรทวรินทร์ปัญหการ ล่าสุดถือเป็น Talk of the Town สำหรับหนุ่มเกรทที่เพิ่งจะเคยเดินทางไปเกาหลีครั้งแรกในช่วงต้นปีกุมภาพันธ์ ก็ต้องเผชิญหน้ากับห้องเย็นทันที จนเจ้าตัวใจแป้วว่าอาจจะถูกส่งตัวกลับอดเที่ยวกับเพื่อนๆก่อนที่จะทำใจดีสู้เสือยื่นเอกสาร และพาสปอร์ตทั้งเล่มเก่าเล่มใหม่ที่มีประวัติการเดินทางไปยังประเทศต่างๆมาแล้วให้ทางตม.พิจารณาก่อนที่จะรอดออกมาได้ นอกจากนี้ยังมีนักท่องเที่ยวชาวไทยอีกเป็นจำนวนมาก ที่ถูกเจ้าหน้าที่เรียกเข้าห้องเย็น ทั้งที่ทราบเหตุผลและยังไม่ทราบ ดังนั้นการเตรียมความพร้อมในเรื่องของข้อมูลและหลักฐานต่างๆ จึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งเมื่อต้องตกอยู่ในเหตุการณ์ที่คับขัน แม้ว่าเจ้าหน้าที่จะขอดูหรือไม่ก็ตาม